ได้เลย ต่อไปนี้คือบทความอธิบายเกี่ยวกับ Skoda Kodiaq ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำ ขีดขีดขีด Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า SUV พรีเมียมจากยุโรปที่มาพร้อมความลงตัว Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า คือ SUV ขนาดกลางจากค่ายรถยนต์สัญชาติสาธารณรัฐเช็ก ที่อยู่ในเครือของ Volkswagen Group โดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอก ภายในพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งพร้อมจะตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางใกล้อย่างแท้จริง การออกแบบภายนอก Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การเป็น SUV ที่มีความแข็งแกร่งแต่หรูหรารูปลักษณ์ภายนอกถูกออกแบบให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมที่ดูดุดันขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนและล้ออลลอยให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้ว ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟแนวนอน ทำให้รถดูมีความกว้างและมั่นคง เส้นสายโดยรวมให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ไม่ทิ้งความพรีเมียม ภายในห้องโดยสาร ภายในของ Kodiaq สองพันยี่สิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่หมด ดูเรียบหรูและทันสมัยหน้าจอระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสาม นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เบาะนั่งมีทั้งแบบผ้าหนังและหนังแท้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยรวมถึงมีระบบนวดในเบาะหน้าระบบทำความร้อนและระบบระบายอากาศที่ช่วยให้การเดินทางสบายมากยิ่งขึ้น Kodiaq ยังคงเป็น SUV ที่สามารถเลือกได้ทั้งแบบ ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งโดยแถวที่ สาม สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ระบบขับเคลื่อน Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบดีเซลรวมถึงระบบ Plug-in Hybrid พี เอช อี วี สำหรับตลาดยุโรปโดยเครื่องยนต์ พี เอช อี วี สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นอย่างยิ่ง ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ดี เอส จี หก หรือ เจ็ด สปีด และยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับรุ่นสูงๆที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศและเส้นทาง ความปลอดภัยและเทคโนโลยี ด้านความปลอดภัย Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย เช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Front Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Assist กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบจอดรถอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นบนกระจกหน้า เพิ่มความสะดวกในการขับขี่โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ความสะดวกสบายและฟีเจอร์เสริม Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Skoda เช่น ร่มเก็บในประตูคู่หน้า ที่เก็บของใต้เบาะ ไฟ ambient light รอบคันปรับได้หลายสี ระบบเสียงกันตัน premium sound สำหรับรุ่นท็อป การวางจำหน่ายในประเทศไทย แม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อใด แต่ด้วยแนวโน้มความนิยมในรถ SUV แบบครอบครัวและแนวทางของตลาดรถยนต์พรีเมียมที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในไทย ก็มีความเป็นไปได้สูงที่สโกด้าจะกลับมาทำตลาดอย่างจริงจังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หาก Skoda Kodiaq สองพันยี่สิบห้า เข้ามาทำตลาดในไทยจริงเชื่อว่าจะแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ แปด Peugeot ห้าพันแปด Toyota Fortuner หรือแม้แต่ วี ดับเบิลยู Tiguan ได้อย่างสูสี ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้นำเสนอในรูปแบบอื่น เช่นสไตล์รีวิวหรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งอื่นๆ ก็สามารถบอกได้เลย